มีแอบงับ
ตัวนี้จะเป็น <laughs> เป็นสุนัขดุนะครับ เป็นสุนัขสายพันธุ์ไทยผสมนะครับ เราต้องใส่ชุดป้องกันอย่างแน่นหนาเลยทีเดียว ใส่เป็นคอล่าด้วยนะครับ แล้วก็มีเชือกคล้องไว้นะ ไม่งั้นน้องจะดิ้นแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะ แล้วก็งับพี่ช่างด้วย พี่ช่างจะต้องป้องกันตัวไว้ก่อนนะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้น้องได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าน้องหันมาแล้วโดนคมกรรไกรคมปัตเตอร์เลียนของพี่ช่างเนี่ยน้องอาจจะได้รับอันตรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ช่างก็จะต้องขออนุญาตใส่คอลล่าป้องกันไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัดขนเจ้าของบอกว่าเลี้ยงน้องเนี่ยบางทีน้องเข้าไปในบ้านนะ มันจะปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงครับ ปัญหาเรื่องน้องมีอาการคันที่ผิวหนังนะ ก็อยากให้ตัดขนสั้นให้จะได้ดูแลง่ายด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนให้นะ เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง ลดปัญหาเรื่องขนพันกันเอ่อลดปัญหาเรื่องความชื้นสะสมที่ที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัดขนของน้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ พี่ช่างโกนขนให้น้องแล้วนะ จะได้สบายตัวนะครับ ลดความอับชื้นน้องจะได้ไม่คัน แล้วก็ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงด้วยนะครับ เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำเราจะได้สบายตัวมากยิ่งขึ้นครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ
นะคะน้องหมาดุนะ น้องรักคุณนะ น้องดุนะคะ พี่ช่างต้องรีบทำรีบเสร็จนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ และได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดิ้นดูกัดสะบัดอย่างดิ้นพี่ช่างรับหมดนะ นี่เลย บ้านได้ ฉีดยาด้วยนะ บ้าน
เสร็จแล้วนะกลับบ้านได้เอ้ยนั่งรถอย่างเท่เลย
ตอนนี้ ตอนนี้มี
อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ หาร้านไม่เจอยังไงติดสอบติดต่อสอบถามได้ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ